ไปเอา standee ออก จากแอปยัง
แล้วนู่นไม่ใช่
การงานสร้างขึ้นเรื่อย
ปัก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 ไป
ๆอุ้ยเต็มเลย
นี่ครับโผล่หน้ามาครับ ครับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งครับหนึ่งสองสามพี่แชมป์ ทุกคน present พี่แชมป์หน่อยครับ โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองกว้างเลยสูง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 โอเค ครับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งหนึ่งสองกอดกันอีกทีหนึ่งกอดกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับหนึ่งฮัลโหลหนึ่ง โอเคครับ วันมันเป็น step นี้
ไม่งั้นไม่ได้
ใช่มันต้องมี
แล้วต้อง
มันลืมยาก รักแรกไม่เคยคิดจะลืมรักแรก รักแรกมันลืมยากเสมอ เอาพี่ตอนนี้อยู่ไหนวะ ถ้าจะ อยู่ที่บาบาจ้า ขอได้ไหม เฮ้ยรู้สึกดีใจนะที่พี่นิวจ้าง